หญ้าหมักหมมเห็นไหม
เศษไม้
ใช่แล้ว โอ้ยเขาเป็นระเบียบกันหมดแล้วกูจะเข้าทางไหนวะหน่อย
นี่ไงว่าง
พี่โอ้ยตรงนี้มันไม่ได้อ่ะ
นี่เลย
ไม่ได้นะ
เนี่ยอันนี้อะไร
เข้าใจว่ามันมี
เนี่ยเลย
ปูนโคลนเข้าใจไหมมันจะลำบากชิบหายนะ
ช่างมัน ปังลง
จิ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 ก็ได้อะไรนะ
โคนนึงอะไรนึง
ใช่พี่
จะให้อ้วนลงไปถ่ายตอนที่ถอยรถ ลงไปถ่าย
โอ๊ยโทษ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  โทษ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 มองไม่เห็น
พอพอพอ พอ
ดูกดนะ
โอ้ยเจ็บหลังไม่ไหว ตายตายตายเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดินหน้าไปอีกหญิงเดินหน้าไปอีกเดินหน้า พอพอ ไปกันทิ้งไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นบริเวณที่เขาทิ้งขยะทิ้งใบไม้ด้วยจ้ะ เป็น เอา รอบด้านมันก็จะโล่งๆอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ถือว่าโชคดีด้วยนี้เพราะว่าเขาอีปิดอยู่แล้วอ่ะ
มาอย่าปล่อย
ปิดตอนกี่โมงนะอันเนี้ย
4:45ค่ะ
4:45อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ ขอโทษนะคะอีหลา อีล่าบอกให้ปิดประตู อีล่าเสียงยังดังเลยบอกปิดประตูอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> อีล่าบอกปิดประตูอย่างเงี้ย
หนาว
อืม
ย่าระวังนะ
ไม่ค่อยแสบตามากเพราะว่า
จับให้ จับไว้ยัง นี่ยังไม่ปล่อยเลยอ่ะ เอาไม้มาดิ ได้ใช่ไหม เปิดแล้ว นี่นะนี่ตรงนี้ ประตู
เขาก็จะเอาทิ้งไปอย่างเงี้ยจ้ะ เป็นเศษไม้เศษเลยไป
แล้วถ่ายจับที่ไหน
เฮ้ยหญิงอันนั้นไม้แดงอ่ะ นู่นอ่ะข้างบนเห็นปะ สวยอ่ะเธอระวัง
โอ้
ทิ่มนะนั่นไง
ยหญิง เขาตัดหญ้าหน่อย
หงายท้อง เอ้ยเอ้ย บอกแล้วว่าให้ระวัง โอ้ยดีไม้ไม่ทิ่มหรอกนะเนี่ยมันมีไม้แหลมด้วยนะตรงนั้น โอ้ย
ดีนะไม่ได้เอา หลามอ่ะ
หาเรื่องแล้วไหมล่ะ เธอระวังเด้อจะโดนอีกนะรอบหนึ่งนั่นน่ะ มันจะขัดขาเธอ งานเนี่ยต้องลากไปจากนู่นก่อนอ่ะ ไม่งั้น ถ้าไม่งั้นมันซ้อนกันลากยากเธอลากไปอีก ลากนี้ไปอีกว่าเนี่ยว่าเนี่ย ลากท่อนเนี้ยไปเออ ดึงไปดึงไป เออ ระวังจะขาขัดตรงนั้นอีก งานใหญ่ งานสร้างอ่ะ ที่นี่ต้องเห็นได้หมดทุกอย่างที่นี่ ต้องแข็งต้องสตรอง
หรือมันจะ
นี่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 ระวังขาเธอเด้อนี่นี่นี่ ท่อนข้างล่างขาเธอนะตรงน่องเธอเด้อนั่นไงน่องอ่ะขัดแล้วขัดแล้วเออ อึ๊บ ดูจังหวะด้วยอย่าก็หงาย
เราต้องใช้จังหวะในการเลื่อนไปหน่อยเลื่อนรถนะ
ฮะ ได้เหรอ ยกอีกรอบนึงไม่ดีกันเหรอ เลื่อนรถมันจะออกไหม
ออก
นี่เธอดึงท่อนใหญ่นู้นนู้นท่อนใหญ่ตรงนู้นโน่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 เธออันนู้นอันท้ายนั่นน่ะ
จบแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วนะ ต้องดิเดี๋ยวเขามาลากเองเขามีรถ
ต้นไม้แดงแล้วเราไปทำพันธุ์ไม่ได้เหรอนั่น
ไม่ได้
สวยนะน่าหญิง เห็นป่ะเธอนั่นน่ะก้านสีแดงๆอ่ะน่ะ เออ มันเป็นก้านอะไรวะเธอไหน มัน เสร็จภารกิจไปหนึ่งมื้อแล้วจ้า มื้อนี้แล้วจ้า เย้ strong girl <laughs> bye bye แล้วจ้า เจอกันใหม่
บ๊ายบาย